หลายคนคงเคยเจอปัญหาว่าเวลาเรารันตารางใน Excel เนี่ย เวลาเราลบไปช่องนึง ช่องตรงนั้นมันก็จะขาดหายไปกลายเป็นว่าเลขมันไม่รันตามที่เรากำหนด เดี๋ยววันนี้ผมมีวิธีการง่ายๆ มาแนะนำให้กับเพื่อนๆ เผื่อเพื่อนๆเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเพื่อนๆได้นะครับ ตามผมมารับชมกันเลยดีกว่านะครับไป เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้กับเพื่อนๆดูนะครับว่า สิ่งที่ผมเจอก็คือปัญหาเวลาถ้าสมมุติว่าผมอยากลบคอลัมน์ไอ้ลบแถว4เนี่ยเพื่อนๆเวลาเราคลิกขวาแล้วก็ลบไปทั้งแถวเนี่ยเพื่อนๆสังเกตอยู่ตรงนี้ครับ เลขด้านหน้า กลายเป็นว่าเลขด้านหน้าเนี่ยมันไม่รันให้กับเราใช่ไหมฮะ กลายเป็นว่าผมเนี่ยต้องมานั่ง ไล่แบบนี้อีกนะครับซึ่งมันเสียเวลาบางครั้งเนี่ยถ้าเรามีข้อมูลปริมาณมากๆเนี่ยถ้าเรามานั่งทำแบบนี้ตลอดคงไม่ไหวนะครับมาเดี๋ยววันนี้ผมมีวิธีการใส่สูตรแบบง่ายๆให้มันรันแบบอัตโนมัติมาแนะนำให้กับเพื่อนนะครับเบื้องต้นนะครับผมขออนุญาตกลับไปก่อนเนาะ เบื้องต้นนะครับเพื่อนๆลบข้อมูลในช่องนี้ก่อนเบื้องต้นนะฮะเราจะใช้สูตร นะครับ ที่ชื่อว่า sequence นะครับก็ให้เพื่อนๆนะฮะกดเครื่องหมายเปิดฟังก์ชันเข้าไปเลยครับกดเท่ากับนะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า sequence นะครับ S E Q U R sequence นะครับ แล้วก็ตามด้วยเขานะครับเขา A N T เขา A นะครับเขา A แล้วตอนนี้เราจะลบเจ้าหัวตารางตรงนี้ออกนะครับ B1 นะฮะ ใส่ตัว B แล้วก็โคลอนแล้วก็ตัว B ไปแล้วก็ใส่วงเล็บปิดนะครับเพื่อนๆแล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายลบ1แล้วก็วงเล็บปิด จากนั้นก็ให้เพื่อนๆกด enter เข้าไปเลยเพื่อนๆสังเกตไหมครับว่าตอนนี้ช่องด้านหน้าของเพื่อนเนี่ยมันจะมีเลขรันให้เราอัตโนมัติเลยนะครับพอเพื่อนๆเพิ่มชื่อคนถัดไปใช่ไหมครับ เห็นไหมว่ามันจะขึ้นรันหมายเลขให้เราอัตโนมัติเลยแต่ว่ากรณีถ้าสมมติว่าเพื่อนๆลบชื่ออันใดอันนึงไปใช่ไหมครับสมมุติว่าผมลบชื่อชุมพรชัยสถานตรงนี้ไป1คน เห็นไหมฮะว่า เลขมันก็จะขยับรันให้เราอัตโนมัติอีกทีนึงนะครับวิธีการนี้มันจะง่ายเวลาถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลเยอะๆแล้วก็เวลาเราต้องการจะรันตัวเลขอะครับเพื่อนๆไม่ต้องมานั่งเสียเวลามาทำขั้นตอน1 2 3บางครั้งมันช้าเนาะก็หวังว่านะครับคลิปนี้เพื่อนๆจะนำไปปรับใช้ให้มันเหมาะสมกับการทำงานของเพื่อนๆได้นะครับฝากไว้ด้วยถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าผมไปละครับ